สวัสดีครับเพื่อนๆ Longboard Trick Tip EP นี้เราจะมาแชร์เทคนิคการเล่นท่า No comply pressure flip กันนี่ ใครที่อยากรู้เทคนิคในการเตะท่า No comply pressure flip นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วรับรองว่าทำได้แน่นอน โอเค ไม่รอช้าไปชมกันเลย
โอเค ทีนี้สำหรับการเล่นท่า No comply pressure flip นะ มันมีเทคนิคในการป๊อปแผ่นให้แผ่น flip เนี่ยมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือตำแหน่งเท้านะครับกับการกดนะ ทีนี้ตำแหน่งเท้าอันนี้สำคัญนะครับ ตำแหน่งเท้าให้เราเหยียบมันจะมีน็อตอยู่อย่างนี้ ให้เราเหยียบเฉียงอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเกินน็อตตรงนี้ออกมานะครับ เหยียบไป เฉียงเท้าอย่างนี้ฮะ ส้นเท้าอยู่ประมาณที่ tail เลยฮะ ตรงปลายสำคัญคือปลายเท้านะครับ ปลายเท้าเราจะต้องอยู่แถวแถวตรงที่มันกระดกเป็นเหมือนวิวคัทเอาท์ตรงนี้ก็คือเลยล้อขึ้นมานิดนึงนะครับเลยล้อขึ้นมานิดนึงนะครับ ส้นเท้าเฉียงนี่คือการวางตำแหน่งเท้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆวางตำแหน่งเท้าได้แล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนนี้สำคัญมาก ขั้นตอนที่จะทำให้แผ่น flip นะครับ ปกติเราใช้การเตะ no comply เนี่ยเราจะใช้อุ้งเท้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราใช้อุ้งเท้าตรงนี้เหยียบที่ tail อย่างนี้เลย แล้วเราก็แป๊กใช่ไหมฮะ ปกติ no comply เราจะเตะกันแบบนี้ ทีนี้ให้ลืมทุกอย่างที่เป็น no comply ที่เราเคยเตะนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ส้นเท้าเป็นตัวแป๊กแผ่นใช้ส้นเท้านะครับสำคัญส้นเท้าตำแหน่งเท้าวางเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นใช้ส้นเท้ากดโดยการยกปลายเท้าขึ้น อันนี้คือวิธีการฝึกก่อนนะครับ วิธีการฝึกก่อน ให้ส้นเท้ากดปลายเท้ายกขึ้นปึ๊บอย่างนี้กดขึ้นมาตรงๆ ยังไม่ต้องบิดแต่อย่างใด กดขึ้นมาตรงๆก่อน การเตะ no comply pressure flip แผ่นต้องไปกระแทกกับพื้นทุกครั้ง ถ้าแผ่นไม่กระแทกกับพื้น แผ่นจะไม่ flip นะครับ แผ่นจะไม่ flip นะปลายเท้ายกขึ้น ส้นเท้ากดปึ๊บพอได้ยินเสียงแผ่นกระแทก ให้เราใช้ปลายเท้าตบข้างๆแผ่นนะครับ ตบข้างๆแผ่นลงไปอย่างนี้นะฮะ ตบลงไปนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นความอัศจรรย์ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ทีนี้ผมจะลองเตะให้ดูนะครับ วางตำแหน่งเท้าให้ถูกก่อน ยกปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ากด ปลายเท้าเตะออกไป แปะ จบครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ภาพยางนะครับอย่างอันนี้คือวิธีการเตะให้แผ่น flip นะครับ เตะให้แผ่น flip Step ต่อไปเราจะขึ้นไปยืนบนแผ่น เดี๋ยวเราจะ landing ละ landing โดยการที่ขึ้นทีละก้าวนะครับ ขึ้นทีละก้าวนะทีนี้เตะใหม่ เตะปุ๊บแผ่นบิดปุ๊บขึ้นยืน ทีละ step แบบนี้ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าเพื่อนๆฝึกตามเนี้ยผมการันตีเลยว่าเพื่อนๆสามารถทำติดในการฝึกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราสามารถ landing ได้ทีละขาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ landing โดยการกระโดดนะครับ กระโดดนะ เหมือนเดิม เตะเหมือนเดิมเลย แต่เราจะไม่ขึ้นทีละก้าวและเราจะเริ่ม professional โดยการกระโดดขึ้นไป 2 ขา แต่เราจะยังไม่เริ่มเตะโดยการยืน 2 ขาอย่างนี้นะฮะ เราจะเหมือนเดิมก่อน ฝึกขาเดียวอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ landing ให้ได้ก่อน กดส้นเท้า แป๊ก ปลายเท้าตบนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไป นะครับ เตะพอแป๊กแผ่น flip ก็ให้กระโดดขึ้นไป 2 ขาเลยปุ๊บ พอทำแบบนี้ได้เดี๋ยวเราจะเข้า step ต่อไปโดยการไถนะครับไถแล้วก็แป๊กแล้วก็ landing แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ step ต่อไปเราจะขึ้นไปยืนบนแผ่นแล้ว เราจะไหลช้าๆก่อน ทีนี้ พอเราเริ่มฝึกยืนบนแผ่น อันนี้จะแตกต่างกับตอนฝึกกับที่ละ เพราะว่าแผ่นมันมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า พอเราเตะแบบเมื่อกี้แผ่นจะลอยไปไกลนะครับ ลอยไปไกล เพราะฉะนั้นเราจะต้องคุมแผ่นโดยการใช้ปลายเท้าคุมมันไว้ เหมือนเดิม เราจะยืน ปกติอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ตำแหน่งเท้าให้เหยียบเหมือนตอนที่เราฝึกกันมา พอเราจะเริ่มแป๊กให้เราใช้ส้นเท้ากดเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บใช้ส้นเท้ากด พอได้ยินเสียงแป๊กให้เราใช้ปลายเท้านะครับ วาดเท้าไปนะครับ วาดเท้าไปโดยการกดปลายเท้าแล้วก็ปึ้งอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตามแผ่นไปพอแผ่นมัน flip แล้วก็ เหยียบมันไว้ก่อน ยังไม่ต้องรีบกระโดดนะครับ ยังไม่ต้องรีบกระโดดนะอ่ะลองสังเกตดูอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ไปช้าๆนะ วางตำแหน่งเท้าให้ดีก้าวเท้าลง แป๊กบิด เหยียบ แบบนี้ยังไม่ต้องรีบกระโดดครับ ทำ pattern นี้ให้สมบูรณ์ก่อน แป๊กให้แผ่นบิดแล้ว เอาเท้านี้มาเหยียบข้างหน้าก่อนนะครับนะพอเราทำแบบนี้ได้เราก็ landing ทีละขา landing ทีละขาไปก่อนนะ landing ทีละขา ส้นเท้าแป๊กบิด ขึ้น ไปต่อได้แต่ยังไม่ perfect นะครับให้ฝึกแบบนี้ไปเลยนะครับขึ้นทีละขาก่อน พอเรามั่นใจแล้วต่อไป step สุดท้าย final เราจะกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ ก็พอแผ่น flip ปุ๊บกระโดดก้าวขึ้นไปเลยนะครับ ลักษณะทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำคัญ back to basic เพื่อนๆ ไม่ต้องรีบฝึกนะครับ ฝึกทีละ part ทีละอย่างช้าๆ รับรองว่าทำได้แน่นอน